เรามาติดตามความคืบหน้ากรณีผู้ชายคนหนึ่งนะครับก็กลายเป็นศพฮะถูกจับใส่กุญแจมือไพล่หลังแล้วก็ถูกยิงเอาศพเนี่ยมายัดอยู่ในท่อระบายน้ำเพื่อเป็นการอำพรางศพนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยกันละฮะนำศพของชายปริศนาเนี่ยออกมาจากท่อระบายน้ำโดยใช้เชือกมัดที่ข้อเท้าลากศพออกมาจากใต้ท่อระบายน้ำก่อนจะนำขึ้นมาไว้ที่ริมตลิ่งนะครับโดยจุดดังกล่าวเนี่ยเป็นทางเข้าที่ก่อสร้างประตูระบายน้ำคลองท่าเรือหัวตรุดที่หมู่หนึ่งตำบลท่าเรืออำเภอเมืองนครศรีธรรมราชโดยมีตำรวจภูธรชะเมาแล้วก็แพทย์เข้าตรวจสอบทันทีนะครับ
ค่ะ
ศพที่พบเนี่ยพบว่าเป็นชายอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับไว้หนวดไว้เครามีขนแขนหนาตัดผมเกรียนแล้วก็ไว้ผมยาวด้านหลังท้ายทอยนะฮะมีรอยสักเต็มแผ่นหลังเลยเป็นรูปเสือคาบดาบแล้วก็รูปมังกรนะครับแล้วก็เป็นรูปใหญ่แมงมุมแต่ว่าสภาพศพเนี่ยอืดแล้วนะฮะลอยอืดอยู่ในท่อระบายน้ำครับสวมชุดกีฬากางเกงขาสั้นสีดำแถบส้มขาวแล้วก็เสื้อแขนสั้นสีเขียวแขนดำนะครับ
ค่ะ
สภาพศพที่น่าสนใจที่ตำรวจเนี่ยได้ตรวจสอบนะฮะก็พบว่าศพเนี่ยถูกใส่กุญแจมือไพล่หลังเอาไว้มีรอยกระสุนปืนไม่ทราบชนิดยิงเข้าที่ศีรษะ ลักษณะเนี่ยถูกจ่อยิงในระยะเผาขนหนึ่งนัดนะครับไม่มีหลักฐานใดๆในตัวผู้ตายอีกคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อย สามถึงสี่ วันตอนที่มีชาวบ้านมาพบแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ โดยชาวบ้านที่พบศพเป็นคนแรกนะฮะก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าได้ขี่รถจักรยานยนต์มาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยแหละฮะได้เหลือบไปเห็นวัตถุสีเขียวอยู่ไกลๆนะฮะปลายตาเนี่ยเหลือบไปเห็นวัตถุสีเขียวอยู่ในท่อน้ำเนี่ยนะครับก็คิดว่าเป็นสุนัขตายนะคุณ ซึ่งนึกว่าเป็นซากสุนัขตายลอยน้ำมา ทีนี้ครับเขาเลยเอ๊ะขี่รถไปจอดดูใกล้ๆดีกว่าตอนนั้นแหละฮะพอส่องดูใกล้ๆแล้วพังงะเลยครับ สิ่งที่เห็นมันไม่ใช่สุนัขนะฮะไม่ใช่ซากสุนัขเป็นขาของมนุษย์ลอยอยู่ในท่อจึงรีบไปบอกผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบนะครับก็พบว่าเป็นศพคนจริงๆด้วยนะฮะ ส่วนศพของผู้ตายเนี่ย ชาวบ้านที่พบศพคนแรกบอกว่าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนคาดว่าน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่นะครับเบื้องต้นตำรวจเนี่ยสันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่ถูกอุ้มมาจากที่อื่นโดยใส่กุญแจมือไพล่หลังไว้เพื่อไม่ให้ขัดขืนก่อนจะนำมายังที่เกิดเหตุแล้วก็จ่อยิงเผาขนจนเสียชีวิตจากนั้นคนร้ายก็นำศพไปยัดไว้ในท่อระบายน้ำเพื่ออำพรางนะครับส่วนคนร้ายเนี่ยน่าจะมีมากกว่าสองคนโดยใช้รถยนต์เป็นพาหนะสำหรับในการก่อเหตุครั้งนี้ตอนนี้ตำรวจของนครศรีเนี่ยก็จะเร่งสืบสวนสอบสวนว่าผู้ตายเป็นใครแล้วก็หาสาเหตุของการถูกฆ่าครั้งนี้ด้วยก็เป็นข่าวใหญ่เหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะฮะฆ่าอำพรางศพนะครับ
ส่วนที่เลยค่ะก็เกิดเหตุคนกรีดยางเนี่ยถูกตีที่บริเวณท้ายทอยแล้วคนร้ายเนี่ยนะก็ลากเอาไปเหมือนกับจะไปอำพรางศพคุณผู้ชมเอาไปทิ้งที่ท่อส้วมคือลักษณะคอเนี่ยยังพาดท่อส้วมอยู่เลยอะค่ะแต่ว่าคนเจ็บคนนี้เขายังไม่ตายนะพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาได้ทีนี้ตอนนี้ก็ต้องไปตามหาแหละว่าคนที่มาทำร้ายเนี่ยคือใครตำรวจเขารู้เบาะแสแล้วนะอยู่ระหว่างการตามตัวคนเจ็บอยู่นี่เป็นเหตุการณ์ชิงทรัพย์แล้วก็ทำร้ายคนกรีดยางทำให้คนกรีดยางได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่หลังบ้านกลางสวนยางห่างจากหมู่บ้านติ้วน้อยที่อำเภอเมืองเลยเนี่ยประมาณสองกิโลเมตรจุดที่เกิดเหตุคุณผู้ชมบ้านหลังเมื่อกี้เป็นบ้านปูนมุงหลังคาสังกะสีชั้นเดียวอยู่กลางสวนยางพาราเลยค่ะคนนี้คือคนเจ็บญาติพี่น้องเนี่ยเขาเอาคนเจ็บที่ถูกตีที่ท้ายทอยเนี่ยนะมาอยู่ที่บ้านแล้วดูสิสภาพอ่ะคือคอบวมปากมีเลือดออกหลังจากนั้นก็ต้องนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลคนเจ็บคนนี้คือนายอานนท์นามาใหม่อายุสามสิบสองปีเป็นชาวอำเภอเมืองเลยนะคะ
ครับ อ่าฮะ ครับ
แล้วที่หลังบ้านเนี่ย มันมีเป็นเหมือนกับท่อปูนซีเมนต์เป็นท่อส้วมอะค่ะลึกประมาณเมตรหนึ่งมีฝาท่อเนี่ยเปิดอยู่ เมื่อกี้คุณผู้ชมจะเห็น แล้วดูเนี่ยไม่เจอร่องรอยการต่อสู้ไม่มีอาวุธตกอยู่ในที่เกิดเหตุเลยนะนี่นี่ท่อนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave สีแดงของคนเจ็บเนี่ยก็ที่จอดอยู่ที่ชายคาบ้านเนี่ยมันหายไปก็เลยต้องไปถามเพื่อนของคนเจ็บเนี่ยนะคะคือนายภูวรินทร์พักมีอายุยี่สิบสองปีเล่าให้ฟังบอกว่าตีหนึ่งเข้าสู่วันที่สองกันยายนก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะนายอานนท์กับเพื่อนเนี่ยได้ไป กรีดยางในสวนยางพาราตรงจุดที่เกิดเหตุ จนถึงหกโมงเช้าเลยค่ะหลังจากนั้นเนี่ยพากันกลับมามานั่งดื่มเหล้าที่ม้าหินอ่อนอยู่ที่ชายคาหลังบ้านแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ของนายอานนท์คนเจ็บเนี่ยจอดอยู่หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไป ทีนี้ ต่อมาเนี่ยนะคะตัวนายวิรัตที่เป็นเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยที่ไปกรีดยางด้วยกันเนี่ยมาหานายอานนท์ที่บ้าน
ครับ
แต่ก็ไม่เจอก็เลยมาถามนายภูวรินทร์ว่าเห็นไหมเห็นอานนท์ไหมซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวนายภูวรินทร์ก็ไม่รู้ว่าว่านายอานนท์เนี่ยไปไหนจนมีชาวบ้านมาบอกบอกว่าอานนท์น่ะนอนหงายคอพาดท่อส้วมได้รับบาดเจ็บสาหัสทีนี้เพื่อนก็เลยต้องรีบวิ่งมาดูตอนนั้นเนี่ยนะคะตัวนายอานนท์เนี่ยพูดได้เล็กน้อยบอกแค่ว่ามีคนมาตีที่ท้ายทอยโอ้ยเพื่อนก็เลยต้องรีบอุ้มมานอนที่แคร่ไม้ไผ่โทรแจ้งญาติโทรบอกตำรวจนำตัวนายอานนท์ส่งโรงพยาบาลส่วนรถมอเตอร์ไซค์ของนายอานนท์เนี่ยนะมันหายไปอะค่ะคุณผู้ชมทีนี้ ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยเดินทางไปที่โรงพยาบาลเลยโรงพยาบาลนี้นายอานนท์รักษาตัวอยู่ก็ไปเจอพี่สาวไปเจอน้องสาวของนายอานนท์เนี่ยมาเฝ้าดูอาการอยู่เลยคุยกับน้องสาวชื่อว่านางสาวนันทิดาอ่องแสนคำอายุยี่สิบเก้าปี อ่ะน้องสาวก็เล่าให้ฟังบอกว่าประมาณแปดโมงเนี่ยโทรหาโทรหาพี่ชายแล้วก็ถามว่าอยู่ที่ไหน แล้วพี่ก็บอกว่านั่งเล่นอยู่ที่สวนยางเอาทำไมไม่กลับบ้านพี่ชายยังบอกเลยว่าเออเดี๋ยวกลับทีนี้ตอนประมาณแปดโมงกว่าๆเนี่ยก็ยังคุยกันอยู่ยังไม่เป็นอะไรนะผ่านมาเกือบประมาณสิบโมงมีคนมาบอกน้องสาวบอกว่าเอ้ยรีบไปดูพี่ชายหน่อยโดนตีท้ายทอยเนี่ยอยู่ในท่อส้วมเนี่ยทีนี้น้องสาวก็เลยบอกแม่ให้รีบไปดูปรากฏพี่ชายเนี่ยบาดเจ็บ แล้วตอนที่ไปถึงเนี่ยพี่ชายก็ยังพอพูดได้นะแต่ไม่รู้แล้วอะว่าตัวคนร้ายอะคือใครเพราะว่าคนร้ายเนี่ยหนีไปแล้วคนร้ายใช้ของแข็งตีที่ท้ายทอยพี่ชายเนี่ยหลายครั้งจนคิดว่าพี่ชายเนี่ยเสียชีวิตแล้วแล้วก็มีการขโมยเงินจำนวนหนึ่งของพี่ชายไปเอาตัวพี่ชายไปทิ้งในท่อส้วมแล้วเหมือนกับพยายามจะปิดฝาอำพรางอะค่ะคุณผู้ชมแล้วขโมยมอเตอร์ไซค์ไปด้วยแต่ปรากฏว่าพี่ชายเนี่ยยังไม่ตายไงเลยพยายามตะเกียกตะกายเปิดฝาท่อพยายามที่จะมาร้องขอความช่วยเหลือแล้วมีคนไปเห็นก่อนเนี่ยนะคะซึ่ง วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปตามความคืบหน้าแล้วก็สอบถามไปที่พันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยผู้กำกับการสภ.เมืองเลยว่าตอนนี้ผู้กำกับมีความคืบหน้าในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ ผู้กำกับบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าคาดว่าสาเหตุเนี่ยนะน่าจะมาจากเรื่องส่วนตัวแล้วไม่น่าจะเป็นเรื่องชิงทรัพย์อย่างเดียวคนร้ายเนี่ยอาจจะมีไม่ต่ำกว่าสองคนแล้วตอนนี้พอทราบกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วอยู่ระหว่างการติดตามจับกุมที่สำคัญเนี่ยคนร้ายอาจจะเป็นคนใกล้ชิดอาจจะรู้จักกันกับนายอานนท์คนเจ็บวันที่เกิดเหตุเนี่ยก็อาจจะอยู่ด้วยกันหรือเปล่าตรงนี้ต้องหาความจริงอีกว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากอะไรสาเหตุมันเกิดจากอะไรตำรวจบอกด้วยนะคะอีกวันสองวันน่าจะได้ตัวตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้แต่กำลังให้ชุดสืบสวนสภ.เมืองเลยเนี่ยเร่งลงพื้นที่ตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีอยู่นะคะ
ครับ